พี่น้องเข้าอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ได้ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย บะเขาเป็นหมู่เป็นหมู่บาดนี่ อ้าว ถ่ายไม่ทันพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับ อิสานบ้านนายเพชรครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมายกยอ ยกสะดุ้งครับ ไปครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ
สะดุ้งไอ้ศูนย์คือเป็นตาหกอาอาครับวะ โอ้ ปลาขาวน้อยตัวหนึ่งครับ นกบาดใดเป็นตะพกอาอา อันเด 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 โอ้ ปลาสูดใหญ่พี่น้อง ปลาสูดใหญ่ คือละบะ คือละเต้ คือละเต้ โอ้ หมู่มันบ่อนบุบะบุบะลงมาแล้วเนาะ ทางนั้นดี ทางนั้นดี มีดนะ ดี ปลาสูดน้อย ก็ไอ้ศูนย์เข้าแล้วผม นั่นน่ะ หนึ่งตัว ปลากำลังถูกครับ ปลากำลังถูก โอ้โห คุณ พกละทั้งนั้น พกแล้วครับพี่น้องทั้งนั้นพกแล้วพกแล้ว เอาบ่มีแนวตักวะ มันเป็นยุ่มๆมาไปเบิ่งหั่นเนาะ มันขี้ตัวไว้ <laughs> เพื่อสิเอาแล้ว หนึ่งตัวประสูติน้อย ดี ดี <laughs> พุละโต อื้อหือ อื้อหือถ่ายไม่ทันพี่น้องถ่ายไม่ทัน แต่กับมูน้อยอยู่ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ หมองเก้าไม้เก้าครับ ห้วยอีเฒ่า ตอนบน ห้วยอีเฒ่าตอนบนครับพี่น้อง หมายเก่าเฮา อันผู้ยกก็ใส่เสื้อแดงอีกคือเก่าครับ <laughs> อย่าว่าคลิปเก่าเด้อ คลิปใหม่คลิปใหม่แต่เพิ่นใส่เสื้อแดงคือเก่า เพิ่นใส่เสื้อแดงคือเก่าครับ <laughs> คือ เข้าเร็วพี่น้อง เข้าเร็ว โอ้ย ตัวเดียวครับบ่ พู้นติดพะวออยู่เทิงพุ้น โอ้ย ตามตึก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 ว่าแม่น เข้าตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ กะสิแม่นตั๊ว โอ้ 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 พี่น้อง เข้าแล้วทั้งพุ้น โอ้ สามราย มาดูข้างนี้ครับ ลุ้นฟากนี้ครับ โอ้ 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 เข้าแล้วพี่น้อง เอ้ย พุ้นนะครับ เอาให้เสร็จก่อนครับ มาพี่น้อง มาลุ้นทางนี้ต่อครับ เทื่อมันเข้าทางนี้ เดี๋ยวทางนี้ก็ได้ เห็นแต่หัวสูบตัวเดียวครับบ่ โอ้ย ตัวเดียวครับ ทางพุ้นถืกหลายครับ ถืกเป็นหมู่ครับทางพุ้น เออ บาดละห้าหกตัวนี่ก็พอยืน มาลุ้นกันเหมือนเคย จึจ๊ะ จึจ๊ะ เหมือนจะโดนนะครับ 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 ตอนนี้ครับพี่น้องครับ เอ้ย เฮ้ย ทางนั้นเด้ ทางนั้นบ่ถืกครับ ถืกทางเดียว อ้า หลุดลงน้ำจ้อย ปลามาเป็นหมู่ๆ เลย มาช่วงฝนตกเนาะ ปลานี่เนาะ ช่วงฝนโปรย ฝนโปรยครับพี่น้อง ปลาเข้า ยกยอลำห้วยอีเฒ่าตอนบนครับ บ้านสุขสำราญครับ นั่น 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 พี่น้อง เข้าอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ได้ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย บาเข้าเป็นหมู่ เป็นหมู่บาดนี่ อ้าว ฮกใหญ่ครับตานี้ บาทละโล บาทละโล บัตรละโลครับพี่น้อง บัตรละโล พุ้นน่ะ อุ้ย ปลาขาวน้อย ปลาขาวอีไทย มีแต่ตัวงามๆ ปลาขาวสร้อยบะ ปลาขาวสร้อย อ้าวยกแล้วทางนั้นก็ได้ ให้มันยกดูทางนั้น มาลุ้นกันอีกคือเก่าครับ เข้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย จักตัว จักตัว เอาตัวเดียวครับวะ โอ้ย บ่แม่นสิเข้าเป็นหมู่อีก ไปหาเอื้อยหนู เอ้ย ทางนั้นเด้ เอ้ย เข้าไปหาเอื้อยซับ ตัวเดียวครับ รอบนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ดุดัด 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 โอ้ หนึ่งตัวครับพี่น้อง โยนกาแฟให้กันละมาเลย
สู้ๆ สู้ต่อไป ชามะนาว
เอายก ยก ตั้งกล้องโดนแล้วนี่ โชว์ดู โชว์กล้องดู โชว์กล้องดู โอ้ ครับมัน ยก ยกเอ้ย ยกให้ลาวเบิ่งดู ได้ ข้อยว่าได้เป็นโล 2 โลล่ะ โอ้ย บ่เห็นละ อยู่ในกะต่าพุ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้โลกว่า วางโลกว่าๆ นั่นล่ะ พุ้นล่ะ โอ้ มีแต่ตัวงามๆ นะครับ อึเจื้อ อะจ๊ะ อะจ๊ะ อึจื้อ อึจื้อ นี่ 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 เห็นขาวแวบๆ อยู่ ปลาอะไรครับ โอ้ ปลากลุ่มใหญ่ครับพี่น้อง คือมีปลากลุ่มวะ เอา เอา ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ยึกยัก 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 โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ สามตัวครับ สามตัวครับ ทางนี้เด้อครับ ทางนี้เด้อครับ นั่น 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 หนึ่งตัว เลยมาฟากพี่บ่ มา มา มีไหมครับ อ้าว ทางนี้ไม่มี มึงเด้อ เอามึงเด้อ เอามึงเด้อ โอ้ ก็เป็นตาถืกเนาะ กาบ่ถืก เอ้า อันนี้ดิ โอ้ย เต้นโด่งเลยวะ ปลาสูดครับพี่น้อง ปลากระสูบ ปลาสูดเนาะ มันมีปลาสูดนี่แหละ ก็ปลามันบ่เข้ามา ฟ้าวใจมาออกกล้องไหน ปลาเอ๋ย ติ หยุดๆ บ่ แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ ตัวเดียวนี่ <laughs> ยกให้ดูหน่อยครับ เอาแยง เออ แยงเอาเด้อ เพื่อผม โอ้โถ พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับพี่น้องครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอขอบคุณที่พี่น้องให้การติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็ขอฝากเนาะครับ ขอฝากพี่น้องกดติดตามเนาะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะครับ ใต้คลิปนี้เนาะครับ ครับ มื้อนี้ครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ